สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกดไลค์เข้ามาได้โอกาสชนะแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กำลังเตะแล้วครับไม่พลาดนะเชียร์บอลไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่พลาดนะครับเราจะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสฮะเป็นโอลิมปิกมาร์เซยเปิดบ้านพบนีสนะครับมาร์เซยปีนี้เล่นดีนะอยู่อันดับสองบนตารางคะแนนส่วนนีสอยู่อันดับเก้านะครับราคาเปิดมาครึ่งควบลูกนะฮะก็นะเจ้าบ้านดีกว่านะเจ็ดอันดับราคาก็ประมาณนี้นะ หกเกมหลังล่าสุดเจอกันมาเป็นมาร์เซยชนะไปสามนี้ชนะสองครับเสมอหนึ่งนะผลงานมาร์เซยดูดีกว่านะ มาดูสิบเกมหลังล่าสุดกันนะ มาร์เซยสิบเกมหลังแพ้เกมเดียวเองเสมอหนึ่งชนะไปแปดเกมบวกไปเจ็ดเสียไปสามเองนะผู้เปอร์เซ็นต์การบวกมาร์เซยดูดีนะส่วนผลงานสิบเกมหลังล่าสุดฮะในบ้านมาร์เซยมีแพ้ไปสี่ ชนะไปห้าเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มในบ้านดูดีนะครับบวกไปห้าเกมเสียห้าเกมใช้ได้เลยฮะ มาดูนิดกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดนะฮะ โอ้มีชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่ฟอร์มนิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อัตราการบวกไปสี่เสียไปสองเสียไปสี่เสมอสอง ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนนี้เกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดฮะมีชนะไปสามป่ะ แล้วก็เสมอไปห้านะครับอัตราการบวกเกมเยือนดูดีอยู่นะฮะเขาบวกไปหกเกมเลยนะครับเสมอหนึ่งเสียสามเกมเอง นี้ใช้ได้ว่ะเกมเยือนนะไปดูราคากันเลย ไม่ธรรมดาแต่หมักเซยในบ้านก็ดูดีนะห้าสิบ ห้าสิบนะ ราคาเปิดมาหมักเซยต่อครึ่งควบลูก หนึ่งจุดแปด ผมก็มองว่าลูกหนึ่งน่ามีไงถ้าอยู่นี้ครึ่งควบลูกได้เต็มนะครับแต่ถ้าอยู่หมักเซยอ่ะลูกหนึ่งอ่ะน้ำล้นเลย สองจุดหนึ่ง ลองได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นี้ลองลูกหนึ่งอ่ะ นี่เกมเยือนก็ดีว่ะไม่ขาดด้วยเปอร์เซ็นต์การบุกก็สูงนะผมมองว่าถ้าชอบเจ้าบ้านอยู่ครึ่งควบลูกแล้วกันแล้วก็ถ้าอยู่ทีมเยือนก็ลูกหนึ่งขึ้นไปคิดว่าสูสีกันคู่นี้ครับแต่ผมเลือกหมักเซยต่อครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะเป็นแบรนด์เจิญลองนะครับแบรนด์ปีนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะอยู่อันดับสิบห้าบนตารางคะแนนของลีกเอิงนะโซนล่างนะน่าเป็นห่วงหน่อยส่วนลองก็ถือว่าเกาะอยู่โซนบนครับอยู่อันดับสามบนตารางคะแนน ผลงานคู่นี้เจอกันมาหกเกมหลังล่าสุดดูลองดีกว่านะครับชนะไปสามแบรนด์ชนะสองครับลองดูเหลื่อมๆนะ แบรนด์สิบเกมหลังล่าสุดเย่าเยือนชนะสองเสมอสามแพ้ไปถึงห้าเกมนะ บวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียไปสามฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่อัตราการบวกก็ดูดีเลย แบนเกมในบ้าน สิบ เกมหลังล่าสุดมีชนะ สอง เสมอ สาม นะฮะ แพ้ไป ห้า บวกไป สาม เกมเสมอ สอง เสียไป ห้า อัตราการบวกไม่ดีเลยแบนนะเกมในบ้านนะ มาดูลองกันหน่อย สิบ เกมหลังล่าสุดที่เสียเกมเดียวตอนเจอลองเนี่ยนะ แล้วก็เสมอ สี่ ชนะไป ห้า นะครับ ผลงานถือว่าดีนะ อัตราการบวกก็ drop ลงหน่อยนะครับ บวกไป สาม เสมอ หนึ่ง เสียไป ห้า เกม อัตราการบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ส่วนลองเกมเยือน สิบ เกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวต่อริวนะฮะ เสมอไป ห้า ชนะไป สี่ เกมเยือนบวกไป สาม เสมอ สอง เสียไป ห้า เกม ลองก็ช่วงหลังไม่ค่อยบวกเลยว่ะ เปอร์เซ็นต์การบวกก็น้อยด้วย แต่อยู่แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะนะ เจ้าบ้านก็ยังดูดีนะในระดับหนึ่งนะครับ พอกันนะคู่นี้นะ ไปดูราคากัน ราคาเปิดมาที่ลองต่อครึ่งลูกนะ หนึ่งจุดแปด ลองได้เต็ม ถ้าอยู่ลองครึ่งลูกได้เต็มนะฮะ อยู่แบนได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ชอบลองมากกว่าว่ะ ยังคิดว่ามีโอกาสเก็บใช้ได้ครึ่งลูกแล้วกันวัดใจนะ หนึ่งจุดแปดสี่ เชียร์ได้ครับ ที่ลองนะฮะ ทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้นะครับ โปรโมชั่นเยอะมาก ค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์แล้วครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่พลาดตามกันมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ